หมดคำสิเว้าพี่น้อง หมานต่ออีกแล้วครับหมานต่ออีกแล้วผมเซ็งเลยเกือบตกรถเมื่อกี้นี่ ตอยังใหญ่อ่ะ หาไม่เจอบอกหาสองวันแล้วหาไม่เจอแต่นั่งดูผมห่างผมยี่สิบเมตรนั่งดูผมชนตอน่ะ อ่ะ หาตอไม่เจอสองวันไม่ไม่บอกเราบอกว่าตรงนี้ตอ ก็ต้องบอกว่าบริเวณนี้มันหาไม่เจอระวังหน่อยเราจะได้ย่องไป อันนี้นั่งบนคันนาดูเราเฉยชนตอเกือบตกรถนะ เสียหายเลยดู รอยเดิมอีกน่ะ ชนรอยเดิมอีกอ่ะ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แล้วมาโทษว่าอ้าว นึกว่าแมคโครมาขุดออกเอ้า โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ลาวเพิ่งเปลี่ยนใหม่นี่โคตรอีกแล้วน่ะ อู้ผมมาเสียอารมณ์เลย แล้วนาลอกนะเรามาลอกไว้เราจะสู้ให้เราจะสู้เกี่ยวให้ ใครจะว่าบ่นก็ว่าเด้อมาซื้อรถคันเป็นล้านลงทุนมามาใครว่ามีแล้วบ่นเนี่ยมามาลองดูครับมาลองดู มาเจอเจ้าของนาแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไงครับ ผมก็เห็นแกมาเลมข้าวสองวันแล้วครับเลมข้างคันข้างอะไรหมดแล้ว มันเสียความรู้สึกไหม เราบอกว่าโหลมเราก็จะสู้ให้เพราะว่าเรามาลอก แต่นี่มาตายมาตายต่อ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับคดอีกแล้ว กาดดุ้งอีกแล้ว ผมเกือบตกรถอ่ะ คิดดูจนตอโยกอ่ะ อ๋อแล้วบอกว่าขอโทษโอ้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไอ้เพชรเจริญก็เผาคอขาดเออเอาเข้าไป มันหมดเออ บี้เข้าไปเลยอ่ะ กาดเพิ่งเปลี่ยนใหม่ลาวเพิ่งเปลี่ยนใหม่น่ะ อู้ผมละเซ็งเลยอ่ะ แล้ววันนี้ก็วุ่นวายทั้งวันด้วยโอ้เจ้าของนา นาห้าหกไร่จะขายอุ้มหนึ่งจะตากอุ้มหนึ่งมันไม่ถึงอุ้มอุ้มหนึ่งอ่ะ แบ่งสองครั้งแล้วรถวิ่งไกลด้วยอู้แล้วปวดหัวเลยอ่ะ อุตส่าห์เอาบ่าวโฮมมาช่วยอ่ะเราว่าจะสู้นาลอกให้ เราผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่น่ะโอ้ นาญาติอีกต่างหากเออเอาเข้าไปครับ ฮะ ยังมานี่ ผมเซ็งเลยอ่ะ นะ ไม่รู้จะปวดหัวอะไรก่อนแล้วครับ แกนั่งดูน่ะแกนั่งดูเราหน้าตาเฉยน่ะ ผมบอกหาไม่เจอก็มาบอกบริเวณนี้เด้อมันสงสัยว่ามีตอ เซ็งเลยอ่ะ ดีผมไม่ตกรถลงมาน่ะ เราโมโหมาก ลองดูครับอุ๊ยมันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้งานวันนี้ก็ไม่ได้งานงานเจอแต่บิ้งเล็กๆนาทำมาเป็นสิบปีแล้วก็ยังบิ้งเล็กเหมือนเดิม เราก็สู้เกี่ยวให้ครับเราไม่ทิ้งครับ เราไม่ทิ้งแต่ จะเอาห้าร้อยเมตรแรกไปขายไอ้ห้าร้อยเมตรหลังให้เดินเราเปล่าเราเดินเปล่าไปเกี่ยวแล้วก็เดินขึ้นมาเท หมดกันครับหมดหมด นี่จะดัดยังไงครับ เซ็งแล้ว